เดี๋ยวมาคุยกันในส่วนของระบบยกหางไถอะฮะที่มันเป็นระบบกระบอกที่อยู่ด้านท้าย ครับกระบอกด้านนอกอะครับปกติรถแทรกเตอร์ของเราจะมี2ระบบใช่ไหมครับระบบฝาไฮที่จะมีลูกสูบอยู่ด้านในฝาไฮแล้วก็ จะเป็นกระบอกยกที่อยู่ด้านนอกในลักษณะนี้ครับ ระบบนี้นะครับผมมองว่าถ้ามันอยู่ในรถแทรกเตอร์รุ่นใหญ่อย่างตัวข้างหน้าเราอะฮะขนาด90แรงม้าขึ้นไปด้วยน้ำหนักตัวรถอย่างเงี้ยอย่างคันนี้หนัก 3.5 ตันครับรวมอุปกรณ์ก็4 ตันกว่าแล้วผมว่าเหมาะนะครับถ้าระบบพวกนี้มันอยู่ในรถแทรกเตอร์รุ่นใหญ่อะครับ แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ในรถแทรกเตอร์ขนาดกลางขนาดเล็กไม่ดีนะครับผมจะบอกว่าระบบที่มันสามารถที่จะยกได้กดได้พวกนี้ครับเราก็ต้องเรียนรู้การใช้งานเขาด้วยครับเพราะว่าสมมติถ้าเกิดมันอยู่ในรถรุ่นเล็กเนี้ยครับเวลาที่เราจะลงหางไถปกติ ด้วย ความเคยชินของเราใช่ไหมครับเวลาเราวางหางไถแล้วก็กดตัว ก้านนะครับกดตัวคันโยกของมันนะครับกดลงให้สุดหางก็จะวางลงแล้วก็จะ ค่อยๆจะกินเนื้อดินนะฮะตามจังหวะที่เรา ขับเคลื่อนรถแทรกเตอร์ออกไปอะฮะ ผานก็จะค่อยๆกินเนื้อดินลงไปเรื่อยจนถึงจุดจุดหนึ่งนะฮะครับแต่ถ้าเกิดเป็นระบบนี้เวลาเราวางหางไถหางไถก็จะค่อยๆลงไปเรื่อยๆ ตามการสั่งงานคันโยกของเราครับไม่ใช่ว่า กดทีเดียวแล้วหางไถมันจะลงฟืดทีเดียวเลยนะครับเรากดนิดเดียวมันก็ลงนิดเดียวแต่ถ้าเกิดเรากดเยอะครับสมมติเรากดฟืดทีเดียวเลยอะฮะมันสามารถที่จะกดให้ล้อลอยได้ครับเพราะงั้น ระบบนี้ เราก็ต้องเรียนรู้ลักษณะการทำงานของเขาด้วยครับมันเหมือนกับตัวกระบอกไฮดรอลิกของแมคโครอะฮะ กดเยอะลงเยอะครับกดน้อยลงน้อยครับแต่มันก็มีตัวปรับด้วยนะครับพวกนี้ครับ เราสามารถที่จะปรับความ ยาวของ ระยะชักของกระบอกไฮดรอลิกได้ครับสมมติเราตั้งหางไถได้แล้วฮะ ความลึกได้แล้วเราก็ต้องปรับตัวนี้นะครับปรับให้มันลง ให้มันตามที่เราตั้งนะครับ รถใหญ่ระบบพวกนี้ถ้าลงพวก ripper พวกอะไรอะผมว่าเหมาะเลยครับเพราะว่าด้วยน้ำหนักของตัวรถที่มีน้ำหนักเยอะครับมันไม่สามารถที่จะกด ripper ให้ลงแบบ มิดลำได้เลยอะครับอันนี้คือ ผมมองว่าใช้เกี่ยวกับอุปกรณ์พวกนั้นน่าจะเหมาะครับแต่ถ้าเกิดเป็นอุปกรณ์พวกผานไถอะไรต่างๆพวกนี้ครับเราก็ต้องเข้าใจลักษณะการทำงานของมันครับอย่างเวลาเราวางหางไถก็ต้องค่อยๆวางใช่ไหมครับวางแล้วก็กดไปเรื่อยๆเพื่อให้หางไถมันกินเข้าไปเรื่อยครับพอถึงจุดที่เราตั้ง limit ไว้หางไถก็จะหยุดเองนะครับแต่ไม่ใช่ว่าวางฟืดทีเดียวเลยแบบนั้นอะล้อแบบกดลอยได้เลยครับอันนี้คือระบบ ไฮดรอลิกนะฮะกระบอกที่อยู่ด้านนอกตัวฝาไฮนะครับ อันนี้เป็นรุ่น RC 904 ครับขนาด 90 แรงม้าของทาง zoomlion ครับ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ มาเทียบกับตัวข้างหน้าตัวข้างหน้าขนาด 50 แรงม้าครับใช้เครื่องยนต์ Common Rail แต่ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ Direct นะครับ ดูมิติของตัวรถครับ หลังคานี่สูงมากนะสังเกตดูหลังคาโชว์รูมครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกระทะหลังขอบ34นะครับ เบอร์ยางอยู่ที่ 16.9 ครับกระทะหน้าจะเป็นกระทะขอบ 24 12.4 ขอบ 24 ยางหลังก็จะเป็น 16.9 ขอบ 34 ครับ ฝากระโปรงก็จะเป็นชิ้นเดียวใหญ่ๆเป็นโลหะนะครับเนี่ย อันนี้ผมว่าถ้าเจออย่างหนักเจอฝุ่นหนักๆผมว่ามีต้องถอดทิ้งแน่เลยตัวนี้ฮะรูนิดเดียวอย่างนี้ อันนี้เป็นตะแกรงครับตะแกรงครอบหม้อน้ำ ใหญ่มากครับ กองกาดแบบกองเปียกครับตัวนี้ใช้น้ำมันเครื่องครับด้านบนก็จะเป็นตัว สะบัด ตัวฝุ่นละอองครับ คันหน้าก็จะเป็นแบบคานตรงเนี่ยถ้าเป็นรถงานไร่ครับระบบเปิดคันหน้านี่แข็งแรงครับเพราะคันหน้าลักษณะแบบนี้ครับ รุ่นพวกนี้เหมาะแก่การลากจูงอ่ะไม่ต้องติดดันหน้ายังได้ละครับไปลงหางไถไปลงแบบไปใช้งานแบบลากจูงได้เลยนะครับรุ่น90แรงนี่ ตัวรถหนัก 3.5 ตันครับ 3.5 ไปปลายเนี่ยรวมพวกเวทหน้าเวทหลังแล้วครับ PTO มีให้ใช้งาน2ระดับมี 1,000 กับ 540 ครับ คอนโซลสีเป็นพลาสติกนะฮะสีแลซิดๆนะแต่รถใหม่นะครับคันนี้ ระบบเกียร์จะอยู่ฝั่งขวาหมดเลยฮะ เกียร์ระดับจะมี4ฮะเกียร์หลักจะมี3นะครับมี2ครับ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังครับตัวนี้8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังข้างล่างก็จะเป็นเรื่องของ มีเต่ากระต่ายด้วย1 2 3 4 8 16เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังครับถ้าลักษณะนี้ครับ ใช่ครับ16เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง เป็นเหล็กหมดเลยนะครับ ทั้งพื้นทั้งอะไรอ่ะเป็นเหล็กหมดเลยรถเขาอ่ะมีพลาสติกตรงนี้นะฮะครับหน้าจอก็จะเป็นเข็มกวาดลักษณะนี้ครับ ก็ รถในราคาไม่ข้ามล้านของ zoomlion ขนาด 90 แรงครับสเปคก็จะประมาณนี้นะฮะหลักๆก็เน้นใช้งานเน้นน้ำหนักตัวรถเน้นแรงบิดครับ เวทหลังมาทั้งหมด 8 ก้อนนะครับฝั่งละ 4 ก้อนครับ เนี่ยปั๊มลมก็จะถูกติดตั้งข้างหลังครับก็ใช้ในการเป่าลมเป่ากรองอากาศครับ เพลาท้ายก็ขนาดใหญ่นะฮะ ก็ถือว่า ในราคาคันนี้ราคาที่ zoomlion เขาแจ้งมาอยู่ที่ 940,000 บาทครับ ก็ได้รถขนาด 90 แรงม้านะฮะ 940,000 นะฮะ ครับตัวรถสามารถที่จะเข้าสินเชื่อได้นะครับมีระยะเวลาผ่อนให้นานสูงสุด6 ปีครับแล้วก็ตัวรถมีการรับประกันอยู่ที่ 2 ปีนะครับของ zoomlion เนี่ยฮะ ก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่งทางเลือกของชาวไร่นะครับในราคาไม่ข้ามล้านนะฮะ ราคาไม่ข้ามล้านนะมีหลายแบรนด์เลยตอนนี้ฮะมี zoomlion 940,000 ถ้าเป็นโลโวนี่ 950,000 ครับ ถ้าเปรียบเทียบความสวยงามนะผมให้คะแนน ของโลโวนะฮะ ครับถ้าเอาความใหญ่นี่ผมมองว่าไอ้นี่น่าจะใหญ่กว่านะนี่ ของ zoomlion เนี่ยครับ โอเคครับก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ครับหนึ่งทางเลือกของชาวไร่ครับก็หากเพื่อนชื่นชอบครับก็ยินดีให้คำแนะนำครับให้คำปรึกษาครับ โอเคครับสวัสดีครับผม